ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่าเนาะ <coughs> คอนเทนต์วันนี้เกี่ยวกับคอนเทนต์อยากเป็นคนฉลาดที่ใช้ชีวิตและหัวดีและเจริญนะครับ คอนเทนต์วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ฉลาดเนี่ย จากคนโง่นะ จากคนโง่นะ ขอโทษนะที่พูดใส่นะ จากคนโง่ จากคนโง่ที่กลายเป็นคนฉลาดใช้ชีวิตอย่างเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้ ทางช่องเราก็มาแนะนำมาพูดให้ทุกคนได้รู้ได้รับฟังนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ และอย่าลืม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ให้พี่ลุงลุงป้าน้าอาทุกคนที่อยากจะเดินเนี่ย คลิปนี้ไม่ได้มาปั่นป่วนอะไรนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดเฉยๆนะครับ ก็ได้ไปค้นหาจาก Google อีกเช่นเคยครับ ทุกคลิปก็ ไม่มีอะไรทำก็จะมาลงคลิปนี่แหละครับ ก็จะค้นหา ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่าคอนเทนต์วันนี้อยากเป็นคนฉลาดที่ใช้ชีวิต หรือใช้ชีวิตและหัวดี หัวดีเลยแหละครับ จากคนที่หัวไม่ดีกลายเป็นหัวดี มาฟังคลิปนี้ครับ ฟังคลิปนี้จบคุณ หัวสมองขึ้นลื่นปลื้ดแน่นอนครับ ฟังคลิปนี้จบคุณจะมีความฉลาดและพัฒนาขึ้น ก็ได้ค้นหามาจาก Google นะครับ แล้วผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่ายังไงความเป็นมาของคนเนี่ยทำไมมันแบบไม่เจริญเนาะผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน หมายถึงว่าชีวิตของเราเนี่ยยังคงเป็นอยู่เหมือนเดิม หรือ ถ้ามันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเราก็จะแบบชีวิตเราของเรามันก็ไม่เจริญใช่ไหมล่ะมันก็จะแบบเฉยๆเลยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าคุณอยากมีชีวิต <laughs> พูดพูดผิดนะครับ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ คงแน่นหรือว่าคงอยู่เนี่ยเจริญเจริญเนี่ยคุณต้องเป็นคนปรับตัวเอง ให้รู้จักโตพอนะครับ ไม่ใช่ เรายังชีวิตเหมือนเดิม เราต้องเป็นคนหนึ่งเป็นคน รู้ตัวเองก่อนว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือยังนะครับ ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันใช้ชีวิตกับตัวเรามากขึ้นนะครับ ในการเข้าหาตัวเราเนี่ยแม้กระทั่งเพื่อนหรือ ใครก็ตามต่างๆเนี่ย ถ้าเรายังเป็นชีวิตเหมือนเด็กเนี่ย มันก็ไม่เข้านะครับ เราต้องรู้ตัวว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือยัง การเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันบ่งบอกว่าเราเนี่ยโตแล้วนะครับ โตแล้วเราอาจพัฒนาขึ้นนะครับ และชีวิตเราเนี่ยจะมีความฉลาดมากขึ้น หัวข้อวันนี้นะครับ มาฟังหัวข้อที่หนึ่งกัน ถ้าชีวิตของคุณนะครับ อยาก เจริญก้าวหน้าครับ ก็มาฟังนะครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับ จงรับฟังครับ ใครฟังคลิปนี้จบหัวลื่นปลื้ดแน่นอน ถ้าชีวิตของคุณอยากมีความเจริญก้าวหน้า และถ้าคนที่เป็นตัวอย่างในเรื่องเรื่องไหนเรื่องหนึ่งเนี่ย ก็ตามจะมีสติช็อกนะครับ จะมีสติช็อก แล้วว่าถ้าทันไหนทันทีเนี่ย และถ้าหากคุณมีโทรศัพท์ที่แบบทันสมัยอ่ะ ไม่ใช่โทรศัพท์แบบมือเก่า เป็นโทรศัพท์ที่ทันสมัยใช่ไหม คุณอาจจะเป็นมะละก็ได้ อาจจะเป็นมะละในหัวได้ และถ้าหากคุณรู้ไหมว่าถ้า อะไรไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าชีวิตสามารถรู้ทันทีเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าคุณมีสติปัญญาได้ ตั้งสติเป็นรู้เท่าเทียมเป็นเนี่ย คุณอาจจะฉลาดก็ได้นะครับ จากสติที่ตัวเองเคยช็อก กลับมากลายเป็นคนที่มีสติที่เคยมีความฉลาดเป็น เลิศเนี่ย คุณอาจจะพัฒนา ครับ พัฒนาโดยตรงนะครับ โดยตรงจากประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ย ชีวิตในสังคมที่ผมเจอมาเนี่ย แม้กระทั่งเพื่อน ข้างบ้านครอบครัวอะไรต่างๆ ที่ผมเจอมาเนี่ย ชีวิตของผมก็ไม่ได้อะไรนะ ก็เฉยๆ แต่ว่าถ้าแบบว่าเราเนี่ยปรับตัวชีวิตของเราเนี่ย ผมว่านะ ชีวิตของเราอาจจะเลยครับ แต่ว่าถ้าไม่แบบเป็นเพื่อนที่แบบคุยเก่งนะ แบบ ไม่ได้โม้ไอเดียอะไรนะ แบบเออเขาจะไม่สอบถามเราอย่างเช่น ผมไปถามเพื่อนแบบงานเอองานนี้ทำยังไงอย่างนี้ เขาก็จะไม่ค่อยคุยนะ ส่วนมากนะ เขาจะฟังคำเรามากกว่า เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่อยากค่อย พูด ออกมาเท่าไหร่ ส่วนมากเขาจะฟังคำเรามากกว่านะครับ และชีวิตของเราทุกกำหนดโดยหรือประวัติอะไรก็ตามหรือปฏิเสธเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติ เลยเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราไม่มีตัวตนเลยครับ หมายความว่าก็เท่ากับเราไม่มีตัวตน คุณอาจ เห็น หรือว่าอาจจะเห็นหลายๆคนที่มาสัมผัส ชีวิตมีความทุกข์ติดอยู่กับงาน เพราะว่าเขาเลือกที่จะไม่ปฏิเสธไง เพราะว่าเขาแบบไม่เลือกที่ปฏิเสธก็คือไม่เลือกที่ว่าเขาจะยุ่ง ไม่ยุ่งเลยแหละ ไม่ยุ่งเลยอ่ะ และสอง ขอบอกว่าก่อนที่จะไปข้อสองนะครับ ผมขอบอกคำนี้ก่อนว่า เนี่ย ขอบอกคำนี้ก่อนว่าเลย ผมก็ได้จดมาครับจาก Google นะครับว่าค้นหาด้วยตัวเองนะครับ ค้นหาด้วยตัวเองไปก่อน ก็ขอบอกว่าการที่คุณจะปฏิเสธอะไรก็ตาม คุณอาจจะเลือกอย่างไหนอย่างหนึ่ง อย่างเช่น คุณอาจจะไปกินขนม หรือไปกินโดนัท แต่ว่าคุณไม่ชอบขนม คุณก็ปฏิเสธไปกินโดนัท อันนี้ก็คือปฏิเสธ เขาก็คือเราบอกเขาว่า อืม เราบอกเขาว่าเราอยากไปซื้อขนม แต่ว่าเราไม่เลือกที่จะกินขนม แต่ว่าเราปฏิเสธไปเลือกที่จะกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ก็คือว่าข้อที่เราปฏิเสธ นะครับ คุณต้องฟังให้ดีนะครับ ข้อที่สองครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว คุณและเขา มากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นเรื่องที่ คุณใกล้ตัวและเขามากน้อยแค่ไหน หรือถ้าจะเอาจริงๆเนี่ย เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณเขา มาน้อยนะครับ ถ้าจะเอาจริงๆนะ มีน้อยคนครับมากที่จะทำได้แบบนี้ แต่ว่าถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่รัก หรือเป็นคนที่แบบ มีเพื่อนชื่นชอบ มี คนในสายตาแอบมองเราอยู่ หรือว่าคุณยังไม่รู้ตัวตนเลยว่าคุณมีเสน่ห์ ข้อนี้บอกบอกว่าคุณมีเสน่ห์แน่นอนครับ คนหลายๆคนนะ และมี การที่ต้องหักห้ามจากใจโดยตรงเนี่ย และไม่พูดถึงตัวเองอีกฝ่าย คุณจะรู้ไหมว่าจากประสบการณ์ที่ผมได้เจอมาเนี่ย อีกฝ่ายมากเลยเนี่ย คือประสบการณ์ของผมนะ อีกฝ่ายที่เขาเปิดตัว เข้าสังคมมากๆเนี่ย ก็จะไปหน้าใหม่แล้วก็จะอธิบาย ที่เขาเปิดตัวสังคมมากๆเนี่ย ผมได้เจอประสบการณ์โดยตรงเลยนะ คือจริงๆนะ ผมเป็นคนที่พูดเก่ง เป็นคนขี้เดินนะ ชอบชอบเดิน คือนิสัยของผมเนี่ย โดยตรงเป็นคนที่ชอบเดิน แล้วก็ผมจะเป็นฝ่ายที่ถามตลอดตลอด หรือว่าฝ่ายทางที่เขาเนี่ยได้ฟังเนี่ย เขาก็อาจจะรำคาญ ก็ ก็ขอแบบถามอ่ะ ส่วนมากเขาจะไม่โต้ตอบนะ ส่วนมากผมก็จะถามถามไปเลยล่ะ ก็เหมือนกับข้อนี้ว่า คนสองประเภทนี้ถ้าได้ลบจากกันแล้วก็คือเวลาทุกข์ คือเวลาทุกข์เนี่ย ถามคนมักจะหยุดตัวเองไม่ได้ปล่อยไว้อ่ะ คือไม่ได้ปล่อยตัวเองไว้พูดไปยาวๆอ่ะ ก็เหมือนกับผมนี่แหละ ที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยพูดไปยาวๆอ่ะ เป็นคนขี้ถาม เป็นคนที่แบบ จะถามอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ คือเป็นคนที่ขี้ถาม อันนี้ก็เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่แบบอยากเป็นคนฉลาดแต่ใช้ชีวิตยังไม่เจริญก็ ถ้าจะเอาจริงๆนะ อยากเป็นคนฉลาดเนี่ย เราต้องรู้จักโตนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปคร่าวๆเมื่อกี้นั่นแหละ หัวข้อนี้ครับ อยากเป็นคนฉลาดใช้ชีวิตและหัวดี คือจริงๆนะ คำว่าใช้ชีวิตและหัวข้อที่ผมได้ตั้งเนี่ย อยากเป็นคนฉลาดและใช้ชีวิตหัวดีเนี่ย คือถ้าเอาจริงๆนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อย หัวดีเท่าไหร่ คือถ้าฉลาดเนี่ยก็ฉลาด <laughs> ถ้าคือฉลาดก็ฉลาด เรื่องไหนเรื่องนึงไม่ไม่ได้ฉลาดแบบเรื่องที่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าฉลาดเรื่องไหนเรื่องนึงเอออาจจะคร่าวๆแบบฉลาดเรื่องการเอาตัวรอดไปเที่ยวอย่างนู้นอย่างนี้ เราทำไงเราจะอยู่รอด แต่ว่าถ้าเราไม่ตัวรอดจริงๆเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะหาทางไหนทางนึงเนี่ย อันนี้ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ที่ฉลาดอยู่นะ คือเรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวรอดยังไง เราก็ต้องไปอาศัยอยู่ใช่ไหมครับ นี่คือ ฉลาด คนหัวดีครับ เขาเรียกว่าคนหัวดี ก็คุณอาจมาลองคิดว่าเพื่อนของคุณคนแรกเนี่ยที่ก็เหมือนเปรียบเทียบกับผมนะเพื่อนของคุณหรือว่าที่พี่เคยได้เจอเนี่ย ให้เปรียบเทียบว่าว่านิสัย น้องๆเนี่ยจะเหมือนพี่หรือเปล่า เขารู้จักก่อนไหมคือเขาว่าเขารู้จักก่อนไหมถ้าเอาจริงๆเนี่ยเรารู้จักเขาก่อนหรือเปล่าถ้าอาจจะเอาจริงๆนะเขาเป็นคนหน้าตาดีนะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์พูดเก่ง มีไม่กี่คนครับที่เพื่อนของผมเนี่ยจะพูดไม่เก่งมีไม่กี่คนพูดเยอะเท่าเทียมผมหมดแต่ว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่แบบขี้โม้พูดเก่ง ขอสารภาพนะเป็นคนที่ขี้โม้พูดเก่งคือแบบถามต่อคำน่ะคำไหนคำไหนถามไหมถามไหมถามไหมก็คำไหนต่อคำอ่ะก็ถาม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  ถามไปเรื่อยๆอ่ะจนเขารำคาญอ่ะแต่ว่าถ้าเขาแบบพูดโดยตรงว่าถ้าจะถามจริงๆเนี่ยให้คนถามเรื่องไหนเรื่องหนึ่งก่อน คือผมเป็นคนที่แบบชอบขี้ถามไงคืออยากรู้เรื่องทุกอย่างอ่ะ จริงๆนะอยากเป็นคนที่แบบอยากรู้เรื่องทุกอย่าง <laughs> เปิดเผย <laughs> เปิดเผย ก็ <laughs> แต่เวลาที่เขาได้คุยกันเนี่ยเขาไม่ค่อยแทบแทบจะถามกลับเลยอ่ะเพราะว่าอยากจะรู้เรื่องของเรา คือเขาอยากจะรู้เรื่องของผมว่าทำไมผมเป็นคนขี้ถามจังเลยคือเขาอยากรู้ <laughs> แต่ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยมาคุยกับเพื่อนคนที่สนิทแต่จริงๆแล้ว เพียงเราเล่าเรื่องนะครับเพียงเราเล่าเรื่องน่าเชื่อเยอะ แถมพูดไม่เก่งนะผมเป็นคนที่แบบพูดไม่เก่งแบบพูดขี้โม้แบบโต้บรรยายอ่ะ คือเป็นคนที่แบบสอบถามอ่ะแบบพูดไม่เก่งไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไร ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องไหนคือก็พูดไปก่อนอ่ะพูดไปก่อนคือให้เพื่อนเขาฟังนะแล้วเขาก็โต้ถามคือเราคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับชีวิตของผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเวลาข้อไหนข้อหนึ่งจบลงกันง่ายๆมาทุกครั้งแล้วรู้ว่าคนที่สองจะมีเสน่ห์มากใช่หรือไม่ผมขอตอบว่าใช่ครับเพราะว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ย เป็นคนที่แบบ คนหลายคนที่เขามองเราว่าเรามีเสน่ห์ยังไงคนบางคนนะครับคนบางคนที่แบบยิ้มแบบยิ้มไม่ค่อยเป็นแบบยิ้มแบบ ตลกตลกหน่อยบางคนเขาอาจคิดว่าแต่ก็ไม่ได้ตลกมากหรอกนะแต่แต่ว่าบางคนคิดว่าก็ไม่ เอ่อถ้าเอาจริงๆนะบางคนยิ้มไม่เป็นแต่ว่า ยิ้มตลก แต่ก็ไม่ได้ตลกมากตลกแบบจนเขามองว่าเออเราเนี่ยเป็นคนเสน่ห์นะเป็นคนที่แบบหล่อหล่อแบบมีเสน่ห์แต่ก็ไม่ได้อะไรเท่าเทียม ก็เป็นไงกันบ้างครับกับชีวิตของคนที่แบบจากคนโง่กลายเป็นที่คนฉลาดอยากเป็นคนฉลาดใช้ชีวิตให้เจริญก็ ฟังคลิปนี้แล้วสามารถปรับตัวใช้ได้แน่นอนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบายครับ